พิจารณาสมการเคมีต่อไปนี้นะคะ มีสมการการเกิดแคลเซียมซัลเฟตนะคะ แล้วก็เลดทูซัลเฟต โดยมีค่า K มาให้ ค่า K นิยามของมันก็คือ product ส่วน reactant
ไม่คือ
แล้วคิดสถานะอะไรบ้าง ค่า K คิดสถานะอะไรบ้างคะ เยี่ยมมาก ดังนั้นอันนี้ไม่ถูกคิด แปลว่า K นี้มันคือเศษหนึ่งส่วน แคลเซียมสองบวก กับ เอส โอ สี่ สองลบถูกต้องไหมคะ ในสารละลายชนิดหนึ่งพบว่าความข้นเริ่มต้นของแคลเซียมสองบวก เลดสองบวก และซัลเฟตไอออนอย่างละหนึ่งโมลเมื่อเข้าสู่สมดุลสารละลายนี้จะมีอัตราส่วนความข้นของแคลเซียมสองบวกต่อ พี บี สองบวกเป็นเท่าไหร่ นี่คือคำใบ้ค่ะ K คือ product หาร reactant แต่ product เขาเป็น solid เลยตัดทิ้ง ดังนั้นมันจะเหลือแค่ส่วนที่เป็นหนึ่งส่วนสารตั้งต้น เราจะต้องกระทำการจัดรูปยังไงก็ได้ให้มันเหลือแคลเซียมสองบวกต่อ พี บี สองบวก นี่คือคำใบ้ ใบ้แค่นี้ค่ะ
เราเราเรากลับ
ที่โรงเรียนถึงไหนอยู่ถึงกับด้านค่า K หรอ กฎของค่า K สี่ข้อ
ใช่
ไม่ได้ใช้ค่ะ
อ๋อเหรอก็ที่บอกว่าถ้าเกิดคูณสองกับสมการคือความหลัง
อะไร พาร์ทว่าไง ไม่ต้องลอกค่ะโจทย์อยู่ในไฟล์ที่ให้ไปแล้ว
ไม่ใช่
ต้องการให้ฝึกคิด
ที่วางอันนี้คือความรู้ห้าจำได้ใช่ไหม
แน่นอนที่สุดทำได้ดีกว่าพี่ม หกด้วยแหละ เพราะเรากำลังเรียนอยู่
แล้วถ้าทำไม่ได้
แปลก
งั้นเราคงเป็นคนแปลกนะ
ถ้าทำไม่ได้คือแปลก
อืม อ๋อ อะไรนะ
จะทำยังไงให้ มันเป็นรูปของแคลเซียมสองบวก ต่อ พี บี สองบวก ยังไงดีคะ
นี่ปะ โอเค
สมการที่ ที่สองกระทำกับ เออ สมการที่สองหารสมการที่หนึ่งได้ว่าสิบกำลัง เห็นไหมเราทำได้จริงๆเราทำได้แล้ว
ทำได้แล้วข้อหนึ่ง
A level เราทำได้แล้วจริงๆไปต่อค่ะ
ได้สามจากหนึ่ง ใช่สามคะแนนปะ
ข้อละ สองจุดห้า ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะอ่านแล้วคิดแล้วตอบ ทดลองเผาหินปูนที่อุณหภูมิห้าร้อยองศาเซลเซียสในภาชนะปิดภายในเป็นสุญญากาศพบว่าที่สมดุล ในภาชนะมีปูนสุก กับหินปูนผสมอยู่ด้วยกันแล้วก็มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วยข้อความใดไม่ถูกต้อง เดี๋ยวแปลส่วนที่เป็นประโยคด้านบนให้ฟังก่อน อที่ ปฏิกิริยานี้นะคะก็คือ แคลเซียมคาร์บอเนต เอาไปเผาให้ความร้อน มันจะมีแคลเซียมออกไซด์นะคะแล้วก็ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่ามันเป็นคาร์บอเนตใช่ไหมคะต้องมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเสมอ อยู่ในภาวะสมดุล เอาข้อที่ผิด ไม่รู้จะใบ้อะไรแล้วอะ ใบ้ได้แค่นี้ค่ะ คือมันต้องไปดูตัวเลือกแล้วก็คิด ย้อนกลับมาที่โจทย์ ใครตอบหนึ่ง มีใครตอบหนึ่งไหมคะ ชั่งมวลทั้งภาชนะที่หินปูนอยู่ก่อนและหลัง ปรากฏว่า มวลเท่ากัน จำเป็นต้องเท่าไหมคะ จำเป็น จำเป็น เพราะว่า ก่อนเกิดปฏิกิริยากับหลังเกิดปฏิกิริยา มันแค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในภาชนะใบเดิมอะค่ะ
ก็เป็นภาชนะปิด
เออ ปิดเท่านั้น ถูกต้อง ดังนั้นแน่นอนว่ามวลมันจะเท่าเดิม เท่ากัน เพราะนำในภาชนะปิดตามกฎทรงมวลนะคะ ข้อหนึ่งถูกไม่ตอบค่ะ มีคนตอบสี่เหรอ ตอบสี่เหรอ จากการทดลองที่สมดุลอัตราส่วนโดยมวล มันจะคงที่ ใช่ค่ะ มันไม่คงที่ค่ะ มันไม่ได้คงที่ เพราะมันเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่ง คือมันเปลี่ยนกลับไปกลับมา ไม่ได้มีเท่าเดิมเสมอนะคะ ตอบข้อสี่ถูกต้อง เห็นไหม ทำได้ ไม่ได้เกินความสามารถจริงๆ
พี่หวานขอภาษาลิงได้ไหม
ยากมาก เอาเป็นว่าข้อสองไม่ตอบเพราะอะไรนะคะ ข้อสองถ้าเกิดว่ามีการเติมคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีคาร์บอนสิบสี่กับข้อห้าเติมคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันที่เป็นออกซิเจนสิบแปดเป็นองค์ประกอบเนี่ย คือสองตัวนี้ค่ะ ถ้าหนูตอบตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องได้ด้วย meaning มันเหมือนกัน แค่มันบอกแหล่งที่มาของคาร์บอนไดออกไซด์คนละแหล่งเท่านั้นเอง แต่มันก็คือการเติมไปที่ตัวนี้ตามหลักของเลอชาเตลีเยคือการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นเองเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน ส่วนข้อสามค่ะ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิในการเผานะคะ แล้วปล่อยให้ระบบเข้าสู่สมดุลใหม่ร้อยละโดยมวลของตัวสารตั้งต้นต่อสารผลิตภัณฑ์มันจะเปลี่ยนแปลงไป มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะอุณหภูมิเปลี่ยนค่า K จะเปลี่ยนเสมอ ในเรื่องสมดุลเคมีนะคะ ดังนั้นข้อสามแน่นอนว่าถูกและข้อสอง meaning เดียวกับข้อห้าก็เลยไม่ได้ยุ่งยากที่จะกล้าตอบข้อสี่ โอเคปะ ต่อไปเลอชาเตอเลีย ในโรงเรียนพูดหรือยังเลอชาเตอเลียหนูพูดยัง
พูด
พี่เวนยังไม่พูดใช่ไหม พี่อันพูดหรือครูพูดเอาดีๆ
อ่าจากพูด
อ่ะโอเคงั้นต้องทำได้
จำไม่ใช่ชื่อว่ามันฝรั่งเศสหนึ่ง
เลอชาเตเลียนะคะหลักการรบกวนสมดุลของระบบตามหลักเลอชาเตเลียคนที่จะรบกวนสมดุลได้มีเรื่องความเข้มข้นความดันและอุณหภูมิแค่สามกรณีเท่านั้นและโจทย์บอกมาว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนคือชอบความร้อนยิ่งเพิ่มอุณหภูมิยิ่งดีค่ะ ดูสิว่า เกิดอะไรขึ้น เมื่อรบกวนสมดุลโดยกำจัดสารชนิดหนึ่งออก การเปลี่ยนแปลงเป็นตามนี้ แล้วรบกวนสมดุลใหม่โดยการลดอุณหภูมิลงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามกราฟในข้อใด หนูคิดว่าใครเป็นสาร เอางี้แล้วกันเส้นหนึ่งสองสามหนูดูออกไหมคะว่าใครเป็น C C เป็นสารผลิตภัณฑ์นานวันต้องเพิ่มขึ้น แปลว่าการดึงสารตัวใดตัวหนึ่งออกมันไม่ A ก็ B ถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ลดอุณหภูมิลง ลดอุณหภูมิชอบหรือไม่ชอบคะ ไม่ชอบเขาเป็นดูดความร้อนแปลว่าไม่ทั้ง A และ B ต่างก็ต้องเป็นยังไงคะ ลดลง เป็นไปได้ไหมคะ ตรงนี้เป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทั้งคู่เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ไหมคะ ตอบข้ออะไรคะ
อ๋อ
โอเคป่ะ
มันไขว้กันเหรอ
โอเคไหมนี่คือเลอชาเตลี หนูทำได้ จริงๆเนี่ยคือ เจ็ดจุดห้า คะแนนที่หนูจะได้ในวันจริง ออกแค่สามข้อเรียนถ้าเป็นแทบตายอะไรแล้วเดี๋ยวปลายภาคเราก็ติวถ้าเป็นแทบตายกัน เหมือนกัน
เจอแบบ
โอเคปล่อยก่อนเวลาค่ะตามสัญญาที่ทุกคนตั้งใจน่ารักมากๆขอบคุณมากสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ